ช้าหน่อย
ไม่ เราทำไม่ได้ ลาก่อนอาณา
เอลซ่าเดี๋ยว
ไม่ ฉันทำไปก็เพื่อปกป้องเธอ
พี่ไม่จำเป็นต้องปกป้องฉัน ฉันไม่ได้กลัว ได้โปรดอย่าปฏิเสธฉันเลย เลิกปิดใจดีกว่า ไม่ต้องถอยทำมางเมินและห่างเหินเย็นชา ก็เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ที่ฉันเริ่มจะเข้าใจ เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานขอให้เราร่วมกันแก้ไข เราจะมุ่งหน้าลงเขานี้ไปด้วยกัน ไม่ต้องหวั่นไหวกลัวเช่นนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ฉันขอเคียงข้างพี่
อาณา
โปรดกลับคืนไป เจอสิ่งดีๆ ชื่นชมแสงตะวันและเปิดประตูเต็มที่
ใช่แต่
พี่รู้ที่น้องคิด แต่ปล่อยพี่ไว้ ถึงแม้อ้างว้างแต่เป็นได้ดังหัวใจ จงหนี้ห่างจะรอดพ้นจากปวงภัย
มันไม่เป็นอย่างนั้น
อะไรไม่เป็นอย่างนั้น
ฉันคิดว่าพี่ยังไม่ได้รู้
เรื่องที่พี่ไม่รู้
แอเรนเดลปกคลุมเต็มไปด้วย หิมะ
อะไรนะ
พี่ทำให้เกิดฤดูหนาวตลอดกาลกับทุกที่
ทุกที่เลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไร พี่ก็แค่ละลายมัน
ไม่ทำไม่ได้ ไม่รู้ทำยังไง
พี่ทำได้ ฉันรู้พี่ทำได้ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนาน
เราช่างงมงายไม่อาจวิ่งหนี
พี่ไม่ต้องเกรงกลัวใดๆ
ให้ใจลมพายุแรงกล้าเต็มที
เราจะแก้ปัญหาให้พ้น
จะหยุดคำสาปอย่างไร
ผ่าน ให้หิมะละลายสิ้นไป
นะพอสักทีมันยิ่งเลวร้าย
ไม่ต้องกลัวตะวันจะคืนแสงชั
มันอันตราย รีบหนีให้ไกล
ย เราจะร่วมเผชิญไปด้วยกันเราจะช่วยกันเปลี่ยนความหนาวนั้นแล้วทุกอย่างลงดีดัง อ๋อ